สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพ การแพทย์ การแพทย์แผนไทย สมุนไพร กับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษ คลิปที่แล้วทิ้งท้ายกันไว้ด้วยเรื่องของรองช้ำหรือเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ ที่เรียกว่า Plantar fasciitis นะครับ ซึ่งก็เอาประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยได้เป็นมานะมาเล่าว่าจะดูแลรักษาอย่างไงในทางการแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็ในทางการแพทย์แผนไทยก็เล่ายังไม่ทันจะจบดีนะครับ ก็ว่าจะเล่าให้ฟังว่าอ้าวแล้วในทางการแพทย์แผนไทยเราอ่ะไม่ต้องกินยาสามารถที่จะทำการรักษาโดยการนวดบำบัดได้ไหม ซึ่งก็เป็นการนวดบำบัดไปตามแนวของเส้นประธานสิบนะ เส้นประธานสิบที่เกี่ยวข้องมากที่สุดกับ ส่วนของเท้าก็จะมีเส้นที่ลงไปถึง ส่วนบนของเท้าก็คือเส้นอิทาปิงครา แล้วก็เส้นที่ลงไปจนถึงปลายมือปลายเท้าก็คือกาละธาลี แล้วก็เส้นที่ลงไปถึงข้อเท้า ก็คือสหัสรังสีแล้วก็ทุวาลีนะครับ แต่นี้สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังตอนนี้ก็อาจจะเป็นการนวด แบบราชสำนัก การนวดแบบราชสำนักเนี่ยก็จะไปแปลงหรือปรับประยุกต์เรื่องของเส้นประธานสิบให้กลายเป็นจุดสัญญาณ ซึ่งจุดสัญญาณหลักๆเนี่ยก็มีอยู่ห้าสิบจุดด้วยกันนะครับ อย่างที่ ศีรษะด้านหน้า นะฮะห้าจุด ด้านหลังห้าจุด ที่แผ่นหลังห้าจุด ที่ช่องท้องห้าจุด ที่ขาเนี่ยที่ขาด้านนอก นะขาทั้งขาเลยนะ ขาด้านนอกห้าจุด ขาด้านในห้าจุด อันนี้ก็จะเป็นจุดหลักๆนะครับ แต่จริงๆก็มีจุดสัญญาณย่อยหรือจุดสัญญาณลูกก็มาอีกนะครับ ผมก็จะมาเล่าต่อในคลิปนี้ครับว่าไอ้ที่เรียกว่าโรครองช้ำหรือ Plantar fasciitis ที่ว่าเนี่ยนะที่ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็วินิจฉัยเหมือนกัน เราก็มีโรคนี้เหมือนกัน แต่เราเรียกโรคนี้ว่าโรคลมปลายปัตคาตส้นเท้านะครับ ก็ลองมาดูในรายละเอียดเพิ่มเติมกันในคลิปนี้ต่อนะครับ คือพอเรามีอาการนะตื่นเช้ามา เอ๊ะเดินลงจากเตียงก้าวแรกก้าวที่สองเอ๊ะมันเจ็บๆแล้วก็มันก็ดีขึ้นนะแล้วทั้งวันก็ไม่เป็นอะไร ลักษณะอาการที่เป็นเนี่ยเออมันน่าจะเป็นรองช้ำหรือเปล่า หรือเป็นเอ็นฝ่าเท้าอักเสบที่เรียกว่า Plantar fasciitis มักจะเป็นบริเวณที่ตัวพังผืดหรือตัวเอ็นฝ่าเท้าเนี่ยมันมายึดกับกระดูกส้นเท้า บางคนก็อาจจะมีการกดเจ็บบริเวณกึ่งกลางของกระดูกส้นเท้าร่วมด้วยนะ ผมก็นึกถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะฮะเมื่อ หลายปีแล้วฮะผมก็ลงเรียนแพทย์แผนไทยเราจะต้องไปฝึกงานไปเก็บเคสผู้ป่วยการนวดแผนไทยจำได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็ท้วมๆนะครับอายุก็ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะครับก็ซักประวัติก็ได้อาการนี้เข้าได้กับเอ็นฝ่าเท้าอักเสบหรือรองช้ำนะฮะในบทของนักศึกษาแพทย์แผนไทยกรณีผู้ป่วยแบบนี้นะเข้าได้กับโรคโรคหนึ่งในทางการแพทย์แผนไทยก็เรียกโรคนี้ว่าลมปลายปัตคาตส้นเท้าเมื่อสัก สี่ห้า คลิปก่อนนะผมพูดถึงลมปลายปัตคาตใช่ไหมครับอาการของลมปลายปัตคาตส้นเท้าเนี่ยก็ลักษณะเดียวกับที่ผมพูดมาในเรื่องของโรครองช้ำเลยลักษณะเนี่ยเขาก็บอกสาเหตุคล้ายๆกันนะครับว่ามันมีการใช้งานมากนะหรืออยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานๆนะเช่นบางคนแบบนั่งห้อยขานานๆนี่ก็เป็นได้แล้วก็ใช้งานกล้ามเนื้อมากเกินไปการวิ่งการเดินขึ้นบนที่ชันขึ้นเขาหรือเหมือนการมีการกดทับของกล้ามเนื้อหรือมีการรัดแน่นนะบริเวณเท้าส้นเท้ามากๆตรงนี้ก็เป็นได้อาการปวดก็จะเป็นที่การที่ส้นเท้าจะแล้วก็ลงน้ำหนักบางคนก็อาจจะปวดตึงไปถึงที่น่องนะครับอาการปวดก็จะชัดเจนมากเวลาที่ เดินขึ้น ทางลาดหรือวิ่งหรือลงน้ำหนักที่ส้นเท้าจะเป็นเยอะนะครับ การวินิจฉัยว่าเป็นลมปลายปัตคาตส้นเท้าเนี่ยก็คำว่าปลายปัตคาตเนี่ยครับปัตคาตนี่หมายถึงกล้ามเนื้อปลายปัตคาตก็หมายถึงปลายกล้ามเนื้อปกติแล้วเนี่ยส่วนปลายของกล้ามเนื้อเนี่ย ถ้าเป็นกล้ามเนื้อที่เป็นมัดส่วนปลายมันจะเชื่อมต่อกับเอ็นกล้ามเนื้อที่เรียกว่าเทนดอนและเอ็นกล้ามเนื้อนี่จะไปผูกติดหรือยึดติดกับกระดูกยึดกล้ามเนื้อกับกระดูกติดด้วยกันเขาเรียกว่าเทนดอน ในขณะที่เป็นยึดกระดูกกับกระดูกติดกันเนี่ยก็จะเป็น ligament หรือเอ็น กระดูกบริเวณ ฝ่าเท้าเนี่ยมันจะไม่มีลักษณะเอ็นคือมันเหมือนกับบริเวณสันหลังบริเวณหลังแนวหลังเนี่ยกล้ามเนื้อเป็นแผ่เป็นแผ่นใหญ่เนี่ยเวลาจะยึดติดกับกระดูกกระดูกสันหลังหรือกระดูกสะโพกเนี่ยมันจะไม่สามารถทำเป็นเส้นเอ็นได้มันก็จะแผ่เป็น เป็นเหมือนพังผืดนะครับเป็นเหมือนพังผืดที่ฝ่าเท้าเหมือนกันนะมันจะเชื่อมต่อระหว่างที่กล้ามเนื้อน่องมาเป็นเอ็นร้อยหวายแล้วก็ไปยึดที่บริเวณกระดูกส้นเท้าและจากกระดูกส้นเท้าเองมันก็จะมีตัว เอ็นใต้ฝ่าเท้าเนี่ยไปจนยึดติดกับกระดูกฝ่าเท้าทั้งหมดมันก็เป็นลักษณะของพังผืดเป็นลักษณะของ fascia ที่เรียกว่า plantar fascia นะครับตรงนี้มันก็จะแผ่เป็นผืนแบบนี้คุมไปใต้ฝ่าเท้าการอักเสบของเจ้าตัวนี้นะครับมันก็ เกิดอาการของโรคที่เรียกว่าลมปลายปัตคาตขึ้นมาแล้วเกิดบริเวณที่ส้นเท้าเราก็เรียกว่าลมปลายปัตคาตส้นเท้าถามว่ารักษาได้ยังไงนะเคสผู้ป่วยผู้หญิงที่ผมเล่าให้ฟังที่อุดรธานีที่ผมไปเก็บเคสรายนั้นเนี่ยนะผมวินิจฉัยเสร็จผมก็จะให้การรักษาโดยการนวดบำบัดนะการนวดบำบัด ผมเรียนตอนนั้นเป็นการเรียนกับอาจารย์ ที่หมอที่เป็นอาจารย์ทางสายราชสำนัก ผมก็ต้องนวดแบบราชสำนักให้ก็บอกคนไข้ไปเลยว่าอันนี้นะเป็นโรคลมปลายปัตคาตส้นเท้านะมันเกิดจากการอักเสบการกดการใช้งานเยอะอะไรเงี้ยก็จะต้องใช้การนวดบำบัดนะผมก็จะนวดให้เขาแล้วผมก็นวดยังไงก็นวดหลักการนวดก็คือเราจะนวดท่า พื้นฐานก่อนนะครับนะนวดท่าพื้นฐานก่อนโดยที่ท่าพื้นฐานที่จะนวดตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะให้ความสำคัญกับ ส่วนที่เป็นท่าพื้นฐานจำได้ว่าตอนนั้นเขาเป็นข้างขวาแหมเป็นข้างเดียวกับผมเลยนะครับนะผมก็นวดท่าพื้นฐานขาให้เปิดประตูลมนะก็นวดให้สองข้างเลยประตูลมสองข้างเลยแล้วก็นวดเน้นที่บริเวณข้อเท้านะแล้วก็ ปลายเท้าดัดปลายเท้านะครับนะแล้วก็นวดพื้นฐานหลังด้วยนะครับนะนวดพื้นฐานหลังแล้วก็นวดพื้นฐานขาด้านนอกแล้วก็กดจุดสัญญาณของขาด้านนอกโดยที่ก็เน้นจุดที่มันไปใกล้ๆเท้านะครับก็คือจุดสัญญาณที่สี่ที่ห้าขาด้านนอกนะครับนะแล้วก็นวดตามแนวเส้น กล้ามเนื้อหน้าแข้งไปด้วยแล้วก็นวดเน้นรอบตาตุ่มด้วยนะครับอันนี้ก็จะย้ำหน่อยรอบตาตุ่มก็ประมาณนวดไปประมาณสักสามรอบนะครับอันนี้ก็ให้ได้ถึง สามถึงห้า รอบนะครับแล้วก็ นวดท่าพื้นฐานขาด้านในด้วยแล้วกดจุดสัญญาณ ขาด้านในซึ่งมีอยู่ห้าจุดใช่ไหมฮะมีอยู่ห้าจุดนะครับตอนนี้ก็เน้นจุดสัญญาณที่มันอยู่ล่างๆหน่อยก็คือจุดที่สี่จุดที่ห้าของขาด้านในแล้วก็นวดเน้นที่แล้วก็นวดที่แนวกล้ามเนื้อใต้เข่าถึงเอ็นร้อยหวายนะครับถึงเอ็นร้อยหวายนะฮะ แล้วก็รอบตาตุ่มอีกด้วยนะอันนั้นก็นวดไปสามรอบนะอันนี้ก็นวดได้ สามถึงห้า รอบตามหลักการนะครับแล้วก็นวดเน้นที่ข้อเท้านะครับนวดเน้นที่ข้อเท้ามีการดัดปลายเท้าขึ้นลงนะดัดปลายเท้าขึ้นลงหน่อยนะครับค่อยๆนะครับก็ทำประมาณนี้นะครับทำประมาณนี้ ก็เสร็จแล้วก็บอกว่าคนไข้เสร็จแล้วนะเนี่ยคนไข้ก็มองหน้าแบบเอ๊ะปกติเขานึกถึงการนวดเนี่ยเขาต้องนวดกันทั้งตัวเลยนอนนวดทั้งตัวเลยนวดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะนวดทั้ง ฮะ ซึ่งอันนั้นผมก็บอกว่าอ๋ออันนั้นก็เป็นการนวดส่งเสริมสุขภาพก็นวดทั้งตัวแต่อันนี้ผมนวดรักษาโรคให้เลยนวดบำบัดให้เลยนะครับก็คนไข้ก็ยังรู้สึกแหมคลางแคลงใจนวดแค่นี้เองอะไรเงี้ยนะแต่ผมก็บอกไปว่าเออถ้าเกิดยังไงนะถ้ายังไม่ดีขึ้นนะครับวันพรุ่งนี้มาให้หมอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ผ่านไปพอวันรุ่งขึ้นมาคนไข้คนนี้ก็มาแต่เช้าเลยมาแล้วผม <laughs> เฮ้ยสงสัยเขาต้องมาว่าผมแน่เลยมานวดอะไรแค่นี้นวดแค่ไม่ได้นวดให้เขาทั้งตัวด้วยนวดเฉพาะจุดด้วยนะ นะผมก็บอกเอ้าเป็นไงครับไม่ดีขึ้นแล้วครับเขาบอกไม่ใช่หรอกดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าอยากจะมานวดซ้ำอีกหน่อยมันดีขึ้นเดี๋ยวกลัวหมอจะไม่อยู่ซะก่อนนะครับผมก็เออยิ้มนะก็ดีใจแต่จริงๆตอนนวดนั่นตอนนั้นผมเป็นนักศึกษานะฮะผมก็พลังนิ้วพลังข้อมืออะไรก็ยังไม่ได้มากนักนะฮะไม่ค่อยดีนัก ตอนที่นวดนั่นอาจารย์อาจารย์จีรเดชท่านเป็นนะท่านเป็น ลูกชายของอาจารย์หมอนรงศักดิ์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของ หมออินเทวดาซึ่งเป็นหมอที่อยู่ในราชสำนักในในสมัยรัชกาลที่ห้านะ ท่านก็มาช่วยฮะมาบอกไม่เป็นไรหมอเดี๋ยวอาจารย์จะออกแรงกดเสริมให้จะได้แรงกดเพียงพอไปถึงเส้นสัญญาณจุดสัญญาณนะก็คนไข้ก็ดีขึ้นพอผมเป็นเองบ้างนะครับผมเองเป็นเองบ้างเนี่ยผมก็นวดตัวเองมันก็นวดไม่ได้นะฮะเราก็ไปที่เขามีแพทย์แผนไทย หรือแผนไทยประยุกต์อ่ะฮะเป็นคลินิกนวดนะครับไม่ใช่ร้านนวดส่งเสริมสุขภาพนะแล้วก็ไปบอกคุณหมอเขาก็จะมาซักประวัติก่อนแล้วก็เราก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยผมสงสัยจะเป็นลมปลายปัตคาตส้นเท้านะครับลมปลายปัตคาตส้นเท้าผมอยากจะขอให้นวดบำบัดหน่อยนะนวดรักษานะเขาก็นวดตามหลักการเหมือนกันก็คือนวดพื้นฐาน ขาสองข้างเปิดประตูลมสองข้างแล้วก็นวด เส้นพื้นฐานขาด้านนอก นวดพื้นฐานขาด้านในนวดพื้นฐานหลังแล้วก็นวดเน้นจุดสัญญาณนะครับเป็นจุดที่สี่ที่ห้าขาด้านนอกขาด้านใน แล้วก็ไปเน้นรอบๆตาตุ่มนะครับดังนั้นก็เอออาการก็ดีขึ้นตอนนี้ก็หายนะไม่ไม่ได้เป็นละนะแต่จริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่ผมเป็นตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนอีกนิดหนึ่งว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยผมน่าจะไม่ได้เกิดจากการลงน้ำหนักอะไรมากมายนักนะครับเพราะรองเท้าที่ใส่วิ่งทุกวันทุกวันก็ไม่ได้วิ่งแบบลงส้นเท้าแล้วก็รองเท้าก็ถือว่ามีตัวรับน้ำหนักได้ดีพอสมควรแต่สิ่งที่ผมพบอันหนึ่งก็คือว่าอาการที่ผมเป็นจาก การตื่นมาแล้วลงเท้าแล้วเจ็บเป็นรองช้ำเป็น Plantar fasciitis หรือแพทย์แผนไทยเรียกเป็น ลมปลายปัตคาตส้นเท้าหรือเอ็นฝ่าเท้าอักเสบเนี่ย มันเป็นมาจากตัว ที่เรียกว่าการตึงดึงรั้งของข้อสะโพก แล้วก็ดึงไปจนถึงหลังเอวซึ่งทำให้ผมมีการเจ็บเอว นะแล้วก็เจ็บเอวแล้วก็แต่เจ็บไม่มากนะเจ็บไม่รู้สึกเจ็บอะไรมากแต่ถ้ากดแล้วมันจะมีจุดกดเจ็บนะครับอันเนี้ยผมก็คิดว่าจริงๆแล้วผมน่าจะเป็นลมปลายปัตคาต หลัง สัญญาณ สามด้วยนะครับสัญญาณสามซึ่งจะอยู่บริเวณบั้นเอวของเรานะฮะอันนี้ก็ได้เล่าให้กับหมอเขาฟังแล้วก็เขาก็ได้นวดให้แต่ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเรื่องของลมปลายปัตคาตหลังนะฮะซึ่งมี สัญญาณหนึ่งก็มีสัญญาณสามก็มีสัญญาณสี่สัญญาณห้าก็มีซึ่งอันนี้ก็จะเจอกันบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะสัญญาณสี่สัญญาณห้าหลังนะฮะที่เรียกว่าลมปลายปัตคาต หลังสัญญาณสี่ลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณห้าหรือลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณสี่และห้าเนี่ยนะครับจะเจอได้บ่อย เจอได้บ่อยมาก เจอได้บ่อยมากกว่าที่ที่เอวซะอีกนะหรือที่ส้นเท้าซะอีก ซึ่งผมเองก็เคยเป็นนะฮะเคยเป็นที่ที่ที่หลังเนี่ยครับที่หลังที่สะบักนี่แหละครับนะนะออกมาเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็ก็ ในภาษาแผนปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีศัพท์คำหนึ่งนะครับที่เราได้ยินกันนะครับเขาเรียกว่าเป็น Office Syndrome Office แปลว่าสำนักงานนะ Syndrome แปลว่ากลุ่มอาการ กลุ่มอาการที่เกิดการเจ็บป่วยจากการนั่งทำงานนั่งทำงานในสำนักงานนานๆก็เรียก Office Syndrome แต่ Office Syndrome ไม่ใช่โรคนะครับ Office Syndrome นี่ไม่ถือเป็นโรคนะ Office Syndrome เนี่ยเป็นกลุ่มอาการ นะครับเป็นกลุ่มอาการซึ่งมันก็จะมีหลายๆโรคอยู่ด้วยกัน มันอาจจะเกิดจากกระดูกก็ได้ เกิดจากกล้ามเนื้อก็ได้ เกิดจากเอ็นก็ได้ แล้วทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยนะครับขึ้นมาบริเวณหลังบริเวณสะบักเนี่ยก็เรียกรวมๆว่า Office Syndrome แต่เวลาทำการรักษาคนไข้จริงๆ อาจจะต้องแยกแยะให้ชัดเจนนะครับว่าเกิดจากโรคอะไรแน่นะครับ มันก็คล้ายๆกับ เวลาเรา เป็นหวัดคัดจมูกเจ็บคอไอเนี่ยนะเขาก็จะเรียกรวมๆไปว่า โรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้น นะเรียกว่า upper respiratory tract infection upper ก็ส่วนต้น respiratory ก็ระบบหายใจ tract ก็ทางเดินนะครับ แล้วก็ infection ก็การติดเชื้อนะก็จะย่อว่า ยู อาร์ ไอ บางทีเวลาเราเขียน ยู อาร์ ไอ เนี่ยก็หมายถึงการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้นนั่น มันอาจจะเกิดจากอะไรฮะ เยื่อจมูกอักเสบเป็นหวัดเยื่อจมูกอักเสบเป็นหวัดใหญ่ก็ได้นะคออักเสบก็ได้ทอนซิลอักเสบก็ได้คออักเสบก็ได้นะพวกนี้มันก็จะเป็นได้หลายๆโรครวมกันอยู่นะครับออฟฟิศซินโดรมก็เหมือนกัน มันอาจจะเกิดจากเอ็นอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบ เกิดจากปัญหาจากกระดูกก็ได้ ก็จะเรียกเรียกรวมกันไปว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ